ต้อนรับครับน้องนุ่นซุปเปอร์วาเลนไทน์
สวัสดีค่ะ
น้องนุ่นเนี่ยมีเพลงใหม่ชื่อเพลงว่าจะเป็นเด็กพี่หรือให้พี่เป็นเด็กชื่อเพลงยาวจัง
ทำไมมันยาวก็มันมีความหมาย
เออทำไม อ่า
อ่ะเราเอาตัวเองเป็นที่ตั้งว่าเราอยู่ในวงการมานานเนาะเราก็เหมือนเป็นรุ่นพี่แล้วเราก็จะเจอพวกเด็กรุ่นน้องอะไรเงี้ยแบบน่ารักน่ารัก
อืม เออฮะ
ผู้ชายนะคะไม่ใช่ผู้หญิง
ครับครับเออ
เราก็จะมองแบบเรา
แหม ผู้ชายก็ผู้ชายจ้ะ
จะแบบ <laughs> ก็จะแบบพี่นุ่นสวัสดีครับพี่นุ่นสวัสดีครับอะไรเงี้ยเราก็จะมีความรู้สึกแบบเสียดายจังเลยเราไม่น่าแบบเกิดไวอะไรเงี้ยเราไม่น่าแบบเข้าวงการไวอะไรเงี้ยแล้วแบบพอมาเจอเพลงนี้เอาไว้แบบร้องแบบต่อเด็กได้ดีกว่าไม่ลองจะรู้ได้ไงว่าเด็ดอย่างพี่ไม่มีผิดหวังพี่จะยอมเชื่อฟังทุกอย่างไม่งี่เง่าและเอาแต่ใจ
จ้า อืม อ่า เอ้ย
มันเชื้อชวนอ่ะมันเชื้อชวน
มันไหลเนาะ
สวัสดีค่ะนุ่นซุปเปอร์วาเลนไทน์ค่ะยังไงก็ฝากชาวลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วยนะคะถ้าชื่นชอบผลงานเพลงนุ่นก็ขอกันได้นะคะที่คลื่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ Facebook TikTok YouTube ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วยนะคะ